ต้นสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายคืนวันนี้ก็จะขอพูดอันนีบายการที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็นระโสดาบันต่อไปตากว่าบรรดาธร่รมโยคาววจรทั้งหลายที่มีอารมณ์เข้าถึงแล้วก็ต้องขอประทานอภัยด้วยตั้นี้เพราะอะไรก็เพราะว่า เพื่อบุคคลที่ยังเข้าไม่ถึงเป็นสำคัญสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดจุดที่สำคัญที่สุดที่บรรดาพโยคาววจรทงหลายจะต้องสามารถทรงให้ได้ถ้าทรงไม่ได้ในจุดนี้การเป็นบสวดดาบันไม่มีทาง บอกได้เลยบอกว่าไม่มีทางที่จะพูดกันวันนี้ก็ได้แก่บารมีสิบเพื่อบารมีสิบอย่างแต่ก็จงอย่าลืมว่าการพูดวันนี้เป็นการพูดถึงบารมีของพระโสดาบันเท่านั้นไม่ใช่บารมีของพระอาหารหันต์นี่ก็ต้องว่ากันไปตามขั้น มีบางทีหลายหลายท่านถามว่าบาร,รมีสิทธนะิเนี่ยสามารถจะทรงได้ไหมก็สันศิษะบอกว่าไม่ไหวชาตินี้ทางชาติไม่สามารถจะทรงบาร,รมีสิทธิ์ได้ตอนนี้เพราะอะไรเพราะว่าไม่ทราบว่าคําว่าบาร,รมีมันแปลว่าอะไรเ <c oughs> นี่อสาหรับคําว่าบาร,รมีนี่แปลว่ากําลังใจ ความจริงบาร,รมีท่านแปลว่าเต็มนี่ตอนนี้ก็เคยไปเจ้งเขามันแล้วเจ้งใครเจ้งพระอาจารย์พระอาจารย์ใหญ่ท่านถามว่าคําว่าเต็มหมายความว่ายังไงเอาอะไรเข้ามาเต็มเย่นงอย่างท่านบารมีถ้าต้องการจะให้เต็มโลก อย่าไปขนของที่ไหนมาให้เต็มโลกหรือว่าจะให้เต็มความปรารถนาของผู้รับทำยังไงมันถึงจะเต็มให้อย่างนี้เท่านี้แกก็อยากเอาเท่าโน้นให้เท่าน,น้านแกาเอาเท่านั้นให้อย่างนี้แล้วแกก็อยากได้อย่างน,น้นแล้วก็อยากได้อย่างนั้นความอยากไม่มีที่สิ้นสุด ในเมื่อเราให้ให้เขาเต็มความปรารถนาไม่ได้ก็ชื่อว่าเราให้ไม่เต็มเป็นอันว่าทานบาร,รมีอย่างเดียวก็หาทางคําว่าเต็มไม่ได้นี่ถ้าจยาแปลว่าเต็มเฉยๆมันก็อย่างนั้นนี่ท่านบอกว่าบาร,รมีนี่ถ้าจะพูดให้ตรงตามความเป็นจริงก็ต้องแปลว่ากําลังใจคือกําลังใจของเราทรงอยู่ในระดับนั้นตลอดเวลา ในการศึกษาเพื่อความเป็นประโสดาบันทั้งนี้ขอบันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านอย่าลืมว่าอาตมาพูดนี่พูดตามตำราขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสอนและจงอย่าถือว่าคำสอนทั้งหมดเป็นคำสอนของอาตมา จงถือว่าคําสอนนี้เป็นคําสอนขององค์สมเด็จระสัมมาสังคจ้าเป็นได้เพียงอาตมาเรียนมาแล้วก็มาเล่าสู่ให้ท่านฟังมาบอกให้ท่านฟังแล้วก็จงอย่าทึกทักว่าอาตมาเป็นพระอริยเจ้าที่จะยุ่งกันใหญ่จงสร้างความเข้าใจเพียงว่าอาตมาเป็นเพื่อนที่รักของท่านก็แล้วกัน ต่างคนต่างเราก็รักความดีด้วยกันแต่ว่าความดีที่เราทำนั้นจะดีมากดีน้อยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราก็ไม่สามารถจะดัดแปลงแก้ไขได้เป็นนั้นว่าจงเข้าใจไว้ว่าอรรมาจะพูดอะไรไปก็ตามจงอย่าคิดว่าอรมมาเป็นพระอริยเจ้า ขอจงทำความมาความรู้สึกไว้ยอย่างเดียวว่านี่เป็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสอนไว้เพื่อยังปฏิบัาของเราให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า <c oughs> แล้วก็ไม่ต้องมาย้อนถามว่าถ้าไม่เป็นพระอริยเจ้าสอนได้ยังไงก็บอกแล้วบอกแนะนํากันไปตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาท่านแนะนามา ันว่ามาอย่างนี้อาตมาก็ว่า,าไปอย่างนั้นก็หมดเรื่องกันไปเป็นอันว่าอาตมาเป็นสะพานเดินเท่านั้นนี่สาหรับบรารมีนี่ตอนที่บรรดาพระโบราณอาจารย์ท่านหลายท่านสอนกันเมื่อเห็นว่ากําลังจิตทงสิทธิ์ของท่านใกล้จะเข้าจุดความเป็นประโสดาบันท่านก็เร่งรัดว่าจงสร้างบรารมีให้ครบถ้วน หมายควาว่าธรรมบารมีที่มีอยู่ในี้ให้ครบถ้วนให้จิตนั้นทรงตัวในบาร,รมีสิบระการบาร,รมีสิบระการนั่นมีอะไรบ้างต้องเปิดตำราไหมหนึ่งทัานบาร,รมีมีกำลังใจพร้อมอยู่เสมอในใการให้ทานการด้วยการสงเคราะห์ การทานที่เราจะให้นี่เราไม่ได้ให้เพื่อหวังผลตอบแทน <c oughs> เขาจะตอบแทนด้วยทานมันเป็นวัตถุแล้วก็ตามาจะตอบแทนในการสนเสริญเย็นยอด,ด้วยการยกย่องก็าตามไม่มีสําหรับพวกเราเราต้องการอย่างเดียวให้เพื่อการสงเคราะห์ให้เขามีความสุข และในขณะเดียวกันเราก็มีความรู้สึกว่าการให้ทานไปครั้งหนึ่งชื่อว่าเราตัดโลภความโลภโลภไปจุดหนึ่งความโลภมันขาดไปเลยจุดหนึ่งให้สิบครั้งความโลภตาขาดไปสิบชิ้นให้ร้อยครั้งความโลภขาดไปร้อยชิ้นให้มากความโลภขาดไปก้อนใหญ่ให้น้อยความโลภขาดไปก้อนเล็ก นี่หมายถึงว่าให้ให้เด็กให้เด็กศรัทธาให้เพื่อการสงเคราะห์ไม่ใช่หมายถึงว่าการให้เพื่อแข่งขันกันอันนี้ไม่ใช่เป็นอันว่าเราจิตใจในการที่เราคิดว่าจะให้ทานการสงเคราะห์มันมีเป็นปกติตั้งแต่ลืมตามาจนกว่าจะหลับไปใหม่ใจมันพร้อมอยู่เสมอเพื่อการสงเคราะห์ในก็ด้วยการให้ทาน เมื่อให้ไปแล้วอารมณ์ใจของเราก็ชื่นบานคิดว่านี่ความโลบหายไปชิ้นอีกแล้วจิตเราก็มีความเบาความสร้างความชุ่มชื่นในเกิดขึ้นมาในจิตนี่เป็นกําลังใจจุดหนึ่งไม่บารมีสิบระการให้ส่งไว้ว่าเราพอใจในการให้ทาน <c oughs> ไดการให้ทานเมื่อความเป็นประโสดาบันก็ต้องเลือกเหมือนกัน ถ้าให้ไปแล้วจะเป็นภัยย้อนหลังเข้ามาหาเราหรือว่าจะเป็นภัยเพื่อทําลายบุคคลอื่นจงอย่าให้เป็นการสนับสนุนโจรน,นี่ไม่เป็นการสมควรเวลาจะให้ก็ต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเสียก่อนอย่าให้ทรงเดชจะไม่มีผลนี่ก็ดีสองท่านบอกศีละบารมี ศีลบารมีหมายความมีกำลังใจและรักษาอารมณ์ของศีลให้เต็มถ้าพระก็ศีลสองยสินเจ็ดเต็มครบทุนบริบูรณ์สมณเณรทรงศีลสิบให้เต็มครบทุนบริบูรณ์ครวัตทรงศีลห้าครบทนบรบุนบริบูรณ์คำว่าศีลบริบูรณ์นี่ไม่ใช่หมายความว่าเราจำศีลได้ เราต้องระมัดระวังว่าไม่ยอมให้สิงข้อใดข้อหนึ่งบกพร่องเป็นอันขาดเราจะรักษาศิลด้วยชีวิตเราจะยอมตัวตายดีกว่าสิงขาดอารมณ์ทรงสินตั้งแต่ลืมตาถึงหลับตาเราจะไม่ลืมเรื่องสิลของเราเปน็นขาดจะระมัดระวังว่าให้บริสุทธิ์อยู่เสมอแล้วข้อดีสามเมฆขมะ เป็นบารมีที่สามเมคำมะนี่แปลว่าจิตรเราน้อมไปเสมอว่าจะพยายามทำลายอารมณ์ที่พอใจในกรามให้พินาศไปนี่สำหรับระโสดาบันนี่ยังไม่หมดเป็นอันเนะว่าเราจะมีพอความพอใจในเรื่องการมากามารมณ์เฉพาะขอบเขตของเราเท่านั้น คือนัน้นระหว่างสามีและภรรยาเราจะไม่ต้องการเสวยกามารมณ์นอกเหนือไปจากสามีและภรรยาของเราอย่างนี้จัดว่าเป็นเนคขมมะของพระโสดาบันและนอกจากนั้นอารมณ์ใจก็คิดไว้เสมอว่าเราจะพยายามตัดกามมาชันทะลดความรู้สึกในกรมด้วยการทำลายอ่าทำลาย กามาชันทะนนิบรนลดความรู้สึกในกายในกายด้วยการพิจารณาสกายติทิและอสุปกรรมฐานคือจะไม่เมาในกามาชันทะมากเกินไปทั้งทั้งได้อยู่ระหว่างคู่ตัวผัวเมียก็ตามทีแต่ถา้าเรานี้ก็หาทางลดเท่าที่จะพึงจะลดได้ แต่ว่าไม่เพื่อเป็นการไม่ทําลายกําลังใจสิ่งอะไกันพยายามรักษากําลังใจสิ่งอะไกันไวไ้เรียกว่าบัวไม่ช้าน้ําไม่คนเราจะพยายามระง,งับหาทารงระงับความโกรธและความพยายามบาัดไม่ให้มันฟูกเกินไปเพื่อเป็นการรักษากําลังใจให้มีความสุขนี่มาบารมีที่สี่ที่เรียกว่าปัญญา ปัญญาตัวนี้หาทางความรอบรู้พิจารณาดูตามความเป็นจริงใช้ปัญญาในทัศนะของพระโสดาบันอย่าลืมว่าบาร,รมีตอนนี้เป็นบาร,รมีของมรสโสดาบันมานั่งพิจารณาหาความจริงว่าเราเกิดมานี่มันก็เป็นทุกข์ตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้ไม่มีอะไรเป็นสุขแล้วต่อไปกว่าจะถึงวันตายมันก็ทุกข์ตลอดเวลา ฉะนั้นความเกิดจึงเป็นปัจจัยทุกข์ที่เราไม่ควรคิดว่าจะเกิดต่อไปนี่การที่เราจะไม่เกิดต่อไปเราควรจะทำยังไงยามหาทางเหตุแห่งความเกิดใหญ่มีอยู่สามอย่างคือโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงเราจะพยายามหาทางทำลายความโลภให้พินาศไป ทำลายความโกรธให้บินาศไปทำลายความหลงให้บินาศไปตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอนไว้ทำใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนดาทรงแนะนำว่าเป็นความดีควรประพฤติปฏิบัติเราจะทำตามนั้นทุกอย่างโดยไม่ฝ่าฝืนคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า ทำใดดีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําว่าทำนั้นเป็นธรรมที่เป็นอกุศคลคนละเราจะละทุกอย่างจริยาใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนดากล่าวว่าเป็นปัจจัยให้จิตผ่องสใสเราทําตามนั้นนี่เอาปัญญาของเราใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็มีอารมณ์ทรงตัวอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเป็นอันว่าทําให้เต็มอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าเต็มขั้นระดับพระโสดาบันมาวิรยะในบารมีที่ห้าบารมีนี้องค์ส,สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าต้องทำกำลังใจให้ทรงความเพียรต่อสู้ต่อประสักทุกอย่างที่จะเข้ามาขัดขวางไม่ว่าอะไรทั้งหมดที่จะเข้ามาทำลายหักร้างเรา เพื่อให้หมดกำลังใจที่จะพึงประพฤติธปฏิบัติสิ่งต่างๆเหล่านั้นเราไม่ต้องการมันจะมีวัสดุต้านทานแข็งแรงเพียงใดก็ตามทีเรานี้จะไม่ยอมย่อท้อจะไม่ยอมถอยหลังแกฟันฝ่าวสัสรุนั้นให้พินาศไปถ้าเราไม่สามารถจะทรงกายไว้ได้คือจะตายเพราะฟันฝ่าวสัสดุนั้นเราก็ยอม เพื่อเราจะก้าวเข้าไปสู่ความดีกำลังใจอย่างนี้ต้องทรงเป็นปกติไม่มีการท้อถอยไม่ท้อแท้ไม่ถอยหลังนี่มายคันติความอดทนความอดทนต้องมีพระจิตเรามันชั่วยอยู่มากมาก็หาความดีอุปสรรคความจิตความอุปสรรคทางจิตมันก็มีมากก็ต้องต่อสู้กัน ไม่ว,ว่าอุปสรรคใดๆก็ตามจะเป็นอุปสรรคทางกายก็ดีอุปสรรคทางใจก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นโดยประการใดก็ตามเราไม่ยอมทอ้อถอยอดทนต่อสู้จริงถึงที่สุดกําลังใจจะไม่ยอมผ่อนลงให้ต่ําลงจะพยายามเฟื่องฟูอารมณ์ต่อสู้ให้มากขึ้นตามลําดับเี่ยวไม่ทอ้อถอยสัจจะต้องทรงความจริงใจไว้เสมอว่า เราจะนึกถึงความตายเป็นปกติไม่ประมาทในชีวิตแยกคิดไว้เสมอว่าเราจะต้องประครับประคองอารมณ์ใจของเราให้อยู่ในขั้นในขัน้นในความดีนั่นก็คือหนึ่งยอมรับนับถือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มีสินห้าบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ จะไม่ยอมไม่มีความต้องการในการเกิดต่อไปขึ้นชื่อว่าความเกิดจะไม่มีสำหรับเราก็ต่อไปจะเป็นข้อที่แปดเรียกว่าอธิฐานบารมีอธิฐานใี้ประวัติตั้งใจให้ทรงใจไว้ตั้งอารมณ์ไว้ว่าถ้าเราจะทำอย่างนี้เราจะทรงความดีเราจะเป็นบารสุดาบันให้ได้เราจะไม่ท้อแท้เราจะไม่ถอยหลัง คุณธรรมอันใดที่มีจะทําให้เราเปาน็นมโสดาบันคืนหนึ่งมรณานุสติกรรมฐานร่างกายจะต้องตายรู้อยู่ทุกวันแล้วคุณพระพุทธธรรมประสงค์คุณของศีลเราจําได้ทรงตัวใครจะชวนไปที่ไหนเราไม่ไปแล้วเกาคุณพระรัตนตรัยทั้งสามรายการนี่พอและมีศีลบริสุทธิ จิตใจน้อมยอมรับพระนิพพานเป็นอารมณ์บารบมีที่เก้าแต่กล่าวว่าเมตตาตัวเมตตานี่เป็นตัวค้ำชนที่มีความสำคัญจิตใจตั้งไว้มั่นว่าเราจะมีเมตตาความรักในตัวเราก็ดีบุคคลอื่นก็ดีสัตว์อื่นก็ดีจะไม่ยอมให้คลาดจากิต คำว่าเป็นอมิกล่าวคือศัตรูจะไม่มีสําหรับเราเขาเประกาศตนเป็นศัตรูเป็นเรื่องของเขาสําหรับเราไม่ยอมเป็นศัตรูกับใครจะมีจะจิตใจเต็มด้วยความเมตตาปราณีเป็นปกติข้อสุดท้ายเบคขาความวางเฉยตัวนี้หมายว่าเฉยตัวประศัก ึ้นเจียวประสักคใดๆก็ตามถ้ามันจะพึ่งเกิดขึ้นกับเราโดยลักษณะใดก็ตามอาการอย่างนั้นจะไม่มีสำหรับเราเราไม่ท้อแท้เขาจะด่าเราก็เฉยเขาจะว่าเขาเราก็เฉยเขาจะชมเราก็เฉยแต่ว่าเฉยแบบประโสดดาบัน มันจะป่วยไข้ไม่สบายก็เฉยมันจะตายก็เฉยเฉยแบบพระโสดาบันไม่ใช่แบบพระหรันพระโสดาบันยังมีโกรธแต่ว่าระงับความโกรธเขาไว้คิดว่ามันอยากจะด่าได้ก็ช่างมันอดใจว่าไม่ตอบมันอยากจะเลวคนเดียวก็เฉยนเลวไปเราไม่ขอเลวด้วยไม่ช่วยสนับสนุนความเลวของเขานี่แต่มันอยากจะป่วยก็ทราบแล้วว่ามันจะป่วย ยาป่วยก็เชิญรักษาหายก็หายไม่หายตายก็ช่างมันตายแล้วเรามีความสุขถ้าไม่จะตายก็เชิญมันตายไม่ว่าอะไรถ้าจะเกิดการพลาดพลาดแจกของรักของชอบใจก็รู้สึกว่ามันเป็นของธรรมดามีรวมความว่าการปฏิบัติเพื่อความเป็นพออะระเจ้าขั้นประสูดาบันเราก็มาสรุปกัน ในตอนที่เรียกว่าบารมีสิบประการนี่พระโบราณอาจารย์ที่ท่านสอนมาท่านสอนแบบนี้ท่านบอกว่าตอนนี้ต้องควบคุมกําลังใจในบารมีสิบประการให้ครบถ้วนอย่าให้บกคร่องให้จิตมันเต็มอยู่เสมอเมื่อจิตมันเต็มอยู่ในขั้นบารมีสิบประการในขั้นของพระโสดาบันแล้วอารมณ์ตอนหนึ่งมันจะเกิดขึ้น มันยัเกิดขึ้นขึ้นมันเองคืออารมณ์มีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์อาจิตมีอารมโหนองเหนียวในพระนิพพานรักพระนิพพานคิดอยู่เสมอฝันอยู่เสมอใกล้ควรอยู่เสมอว่าเราต้องการพระนิพพานอารมณ์ที่ต้องการบรนิพพานนี่พระโบราณอาจารย์ท่านบอกว่าเวลานี้จิตเข้าสู่โคตรภูยานแล้ว คำว่าโคตรภูยานก็หมายความว่าจิตอยู่ในระหว่างโลก,กีกับโลกะเหมือนกับเรายืนอยู่ที่รำรางเล็กๆเกท้าซ้ายเหยียบทางนี้เท้าเท้าวขวาเหยียบทางโน้นทั้งสองเท้ายังเหยียบอยู่ไม่มีเท้าใดาย,ยกถ้าเรียกว่าโคตรภูยานหลังจากนั้นไปชั่วขณะไม่มากนะักอารมณ์จิตก็จะยอมรับนับถือกฎของธรรมดา จะมีอารมณ์เห็นว่าใครจะดา่าใครจะว่าเจนินทาเจน,นเสริญถือว่ามันเรียกเป็นเรื่องธรรมดาอารมณ์ใจจะไม่หวั่นไหวนักก็มีเหมือนกันแต่มีไม่มากนักเรียกว่าพอมีแต่ว่ามีไม่มากพอตัวธรรมดาเกิดขึ้นมาแล้วตอนนี้อารมณ์ใจของเรามีความมั่นคงมีจิตตรงต่อพระนิพพาน มองไปดูทานก็เต็มเปี่ยมในการบริจาคทานพอใจในทาน <c oughs> มองไปดูศีลศีลของเราก็บริสุทธิ์ผุดผ่องตอนนี้ถ้าเราจะมองไปดูความรู้สึกพอใจในร่างกายก็รู้สึกว่ามารักน้อยลงไปเห็นว่าร่างกายเป็นแต่เป็นเรือนร่างที่อาศัยเท่านั้น เราจะไปมองดูคุณพระรัตนตรยัยคุณพระพุทธเจา้าคุณพระธรรมประสงค์เราไม่ยอมเหยียดหยามเป็นอันขาดจิตใจของเรามีความเคารพพระรัตนตรยัยมีองค์สมเด็จพระบรมโลกกันนาถเพนสำคัญในการอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตามตาราและตามที่ท่านแนะนำกันมาท่านกล่าวว่าเป็นประโสดาบัน <c oughs> นี่ถ้าเรามาพูดกันถึงมโสนาบันอาจจะถามว่าทำไมไม่แนะนำในการทรงฌานบ้างละ่ะก็ต้องตอบว่าสำหรับความรู้ขั้นสุข,ขาภาวะสโกท่านไม่ได้ไปนั่งปล้ำกับสมาธิทั้งวันทั้งคืนท่านปล้ำกับอารมณ์ความคิดหาความเป็นจริงการทรงอารมณ์อยู่ท่านอยู่ในด้านกุศลคิดหาความตายว่ามันจะมีกับเรา คิดว่าเราก่อนจะตายเราจะต้องนับถือพระพุทธเจ้านับถือพระธรรมนับถือพระสงฆ์เพื่อกันอารมณ์หลงให้ไปสูอวอบยภูมิและเราจะต้องมีศีลบริสุทธิ์เพื่อตัดอบายภูมิให้มันเด็กขาดนอกจากนั้นก็มีอารมณ์มุ่งมา่ปรารถนาในพระนิพพานเป็นอารมณ์เมื่อว่ากันอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเห็นว่าจะไม่มีอะไรมาก มันไม่มีอะไรมากแค่นีบริษัทวท่านพุทธบริษัทรวมความว่าความว่าการที่จะเป็นประสบดาบันถ้าว่ากันสั้นๆก็คัดเศษเดียวจบนิวว่ากันมาอย่างนี้ว่ายาวที่สุดน้อยคนนักที่เขาจะปฏิบัติตามแบบนี้ที่ว่ามาแต่ถึงอะไรก็ดีก็พยายามว่าไป ว่าไปเพื่อความเข้าใจก็มันดาแทนพุทธบริษัทแต่ความจริงพิจารณาแล้วมันจะเกินเกินความพอดีไปทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณแห่งรบโสนดาบันไม่จําเป็นต้องเดินทางให้ไกลถึงขนาดนี้กา่อธิบายมาไกลหลายสิบก,กิโลแบบนี้ก็เกรงว่าท่านจะท่านจะไม่เข้าใจตอนใดตอนหนึ่งเท่านั้นอัลบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน รวมความาอารมณ์แห่งบาโสดาบันในขั้นสุขวิปัสสโกสำหรับวันนี้ก็ถือว่าจบแต่เพียงเท่านี้และบาโสดาบันขัข้นสุขวิปัสสุขวิปัสสโกก็จบลงตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมไม่ใจเข้าให้ยิ่ออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอธิยาศัยจึกว่าจะได้เวลาที่ท่านต้องการสวัสดี